สาวกติ่มซำแบบเอ็มมีกรี๊ดค่ะกับ MAN FUYUAN บุฟเฟ่ติ่มซำร้านดังที่มีเมนูให้เลือกถึง 50 เมนูค่ะ วันนี้เอ็มเลือกเป็นเซตฮองเฮานะคะ แค่นี้ก็ชิมไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ ราคานี้เขารวมน้ำด้วยนะคะ เริ่มที่ appetizer กันก่อนเลยค่ะ ที่สั่งมานะคะ อร่อยทุกเมนูเลย จากนั้นก็มาลุยติ่มซำกันต่อค่ะ สั่งกันมาแบบไม่ยั้งเลยนะคะ เริ่มที่ข้าวเหนียวห่อไก่ทอดนี่ signature ของที่นี่ค่ะ เสี่ยวหลงเปาอันเนี้ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อกันด้วยฮะเก๋ากุ้งหนมจีบหมู กุ้ยช่ายผักกุ้งแห้งและหมูสับค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งก็คือกุ้งมาเป็นตัวๆเลยค่ะ บาร์บีคิวเอ็มสั่งเป็นเป็ดอบใบชานะคะ แก้เลี่ยนด้วยผัดผักกันนิดนึง จานหลักต้องยกให้นี่เลยค่ะ เนื้อผัดน้ำมันหอยเนื้อใหญ่แล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ ต้องสั่งเลยนะคะ ซิ่วฮอไส้เม็ดบัวอันนี้เป็นอีก signature ที่แบบรสชาติดีมาก ใครมาต้องสั่งค่ะเอาเป็นว่าโดยรวมคุณภาพดีมากสมกับราคา ขอหักคะแนนในขนมหวานนิดนึงค่ะ มีให้เลือก 3 เมนูรสชาติยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ เอาเป็นว่าโดยรวมนะคะ ถ้าใครอยากจะทานติ่มซำบุฟเฟ่ที่คุ้มค่าแล้วก็คุณภาพดี